มี FC บอกกันว่าอยาก ให้ไปกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำ อันนะกลับมาโนโวเทลซ้ำเลยก็มีโปรพอดีก็เป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำพอดีนะแล้วก็ยังมีอาหารนานาชาติอีกด้วยนะคะทำไมมันถึงมารู้ป่ะเพราะว่ามันคุ้มยังไงรู้ป่ะเพราะมันคือ 599 บวกบวกนะคะหรือว่า 705 บาทเน็ต คือเขาไม่ได้มีแต่แค่ติ่มซำไงเขามีอาหารนานาชาติอย่างอื่นด้วยแล้วก็ยังมีกุ้งเผาตัวโตๆด้วยนะคะเวลาทานของเขานะคะเขาจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์นะคะมื้อกลางวันเนี่ยก็คือเที่ยงจนถึงบ่าย 2:30นะคะแต่ถ้าเป็นมื้อเย็นจะมีแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะก็จะ 5:30 ถึง 4 ทุ่มเลยนะก็ที่นี่จอดรถฟรี 3 ชั่วโมงนะคะใครไม่ได้เอารถมาก็ BTS สถานีสยามแล้วก็เหมือนเดิมสมาชิกของ Accor Plus ก็ลดไปอีก 10% วีลแชร์ก็ drop ที่หน้าโรงแรมนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ารสชาติอาหารหน้าตาอะไรประมาณไหนยังไงคุ้มไม่คุ้มยังไงนะคะกับ 599 บวกๆนะคะหรือ 705 บาทเน็ตไปดูกันจ้า
และที่นี่นะคะเด็กอายุ 6-11 ปีนะคะจ่ายแค่ครึ่งราคาเท่านั้นค่ะส่วนอายุต่ำกว่า 6 ปีก็ทานฟรีกันไปเลยค่ะมาเริ่มกันที่ station ของติ่มซำกันก่อนเลยค่ะตรงนี้ก็จะมีเป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะกับขาไก่ตุ๋นค่ะ ฮะเก๋ากุ้ง ขนมจีบหมูกับซอส XO ซาลาเปาไส้หมูแดง ซาลาเปาไส้คัสตาร์ดมาดูมุมของเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบกันบ้างค่ะ บาร์บีคิวหมูแดงค่ะส่วนอันนี้นะคะคือหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงค่ะและนี่ก็เป็ดย่างร้อนๆหอมๆเลยค่ะมาดูของทอดกันบ้างค่ะอันนี้คือขนมปังหน้ากุ้งนะคะโรยงาค่ะ กุ้งม้วนฟองเต้าหู้ทอดเกี๊ยวทอดกรอบไส้หมูและเนื้อปู เผือกทอดสอดไส้ไก่และนี่นะคะเป็นขนมผักกาดแบบเจค่ะตรงนี้พนักงานเขาทำเป็ดปักกิ่งกันนะคะมือเป็นระวิงเลยค่ะ ทำเสร็จนะคะเขาก็จะวางไว้ให้เราหยิบไปค่ะจานละ2คำค่ะ มีกุ้งเผาด้วยค่ะ เมนูไฮไลท์ของติ่มซำนะคะเขาจะเปลี่ยนทุก3เดือนค่ะอันนี้นะคะจะเป็นฮะเก๋าปูซอสมิโซะ ต่อไปนะคะจะเป็น scallop ครีมซอสหม่าล่า และนี้นะคะเป็นขนมจีบกุ้งลายเสือไข่แดงเค็มค่ะอันนี้เป็นกระเพาะปลาค่ะที่นี่เขาใช้กระเพาะปลาชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อปูไก่ฉีกแล้วก็ไข่นกกระทาค่ะ พาไปดูอาหารจานร้อนกันบ้างค่ะ อันแรกนะคะคือต้มข่าไก่ค่ะ ส่วนนี้คือซุปครีมหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ขนมปังกับเนยค่ะ นอกจากจะมีข้าวสวยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดทะเลและหมูบาร์บีคิวค่ะ คะน้าน้ำมันหอย เนื้อผัดซอส XO ปลานึ่งซีอิ๊ว เป็ดอบซอสสับปะรด หมูย่างซอสเกรวี่ ซอเตมันฝรั่ง ผักรวมกับซอสชิมิชูริ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ ไก่ต้มก็มีนะคะ ทำเป็นจานเล็กๆไว้ให้ค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ อันนี้คือไก่อบค่ะ เขามาคู่กับซอสเทริยากิค่ะ มุมของสลัดค่ะ น้ำสลัดนะคะ มีสลัดงาแบบใสแล้วก็แบบครีมค่ะ แล้วก็ Thousand Island ค่ะ ส่วนพิซซ่านะคะ เป็นหน้า Hawaiian ค่ะ Seafood on ice นะคะ มีเป็นกุ้งค่ะ ส่วนนี้คือยำสลัดทูน่า ยำมะเขือยาว และน้ำตกหมูค่ะ ทอดมันค่ะ มาดู station ขนมกันบ้างค่ะ ตรงนี้เป็นเค้กต่างๆค่ะ มีเค้กสตรอเบอรี่ fruit tart blueberry and chocolate cake พานาคอตต้า ช็อกโกแลตฟองดู ผลไม้มีมะละกอ แคนตาลูป และแตงโม ส่วนนี้คือ Slurpee แคนตาลูปค่ะ ท็อปปิ้งก็เป็นแคนตาลูปสดนะคะ แล้วก็สาคูค่ะ บัวลอยน้ำขิง อันนี้เป็น signature ของขนมเขาเลยค่ะ คือขนมปังปิ้งนะคะ ไส้มันม่วง เผือกหิมะก็มีนะคะ
อาหารที่นี่เยอะดีนะ แล้วก็คนเยอะด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มมากนะคะ มาดูเมนูไฮไลท์ของติ่มซำที่นี่นะ เขามีอยู่สัก3 4 5 อย่างนะคะ อันนี้เป็นฮะเก๋าปูนะ ซอสมิโซะ ดูแบบพรีเมียมมากเลย มีเนื้อปูนะ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนอยู่ข้างบน คำใหญ่มาก อันนี้อร่อยจริง แล้วก็ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนะ คนต่อคิวอยู่เหมือนกัน แต่ก็ออกไว เพราะพนักงานดูทำกันแบบชุลมุนมากเลยตรง เมนูไฮไลท์ตรงนี้ อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง หวานเค็มกำลังดี ดีมากดีมาก อันนี้อร่อย ชอบ ขนมจีบกุ้งลายเสือ ไข่แดงเค็ม คือตัวขนมจีบเนี่ยเขาก็มีกุ้งอยู่แล้ว และนี่ก็วางกุ้งทับเบิ้ลเข้าไปอีก ขวัญว่าคำโตไปขวัญขอหั่นครึ่งดีกว่านะ กุ้งซับกุ้งซ้อนจริงๆ ขอหั่นครึ่งขอหั่นครึ่ง มันใหญ่ไป อ๋อ แล้วข้างในก็มีกุ้งเพิ่มอีก2อันนี้นะแหวะปุ๊บออกไปนะยังมีกุ้งดูดิ นี่อีก นี่ก็อีกตัวหนึ่งดูดิ <laughs> กุ้งใส่ซับซ้อน ซับซ้อนซ่อนกุ้ง กุ้งกรอบมาก อันนี้เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนขนมด้วยแหละ เหมือนเป็นผงขนมที่เป็นแบบ ผงขนมข้าวโพด ไม่รู้ใครเคยกินแบบไม่รู้ มันจะหอมหอมเหมือนหวาน มีความ กลิ่นไข่แดงนิดหน่อย อุ้ยแต่ขวัญชอบอันนี้ อันนี้อร่อย นี่หวานหวานดี กุ้งกรอบ กุ้ง4ตัวจ้า เดี๋ยวขวัญขอลองดูว่าถ้าใส่พริกเซี่ยงไฮ้เพิ่มเข้าไป ใส่แล้วก็ มีความเผ็ดขึ้นมาหน่อยนึง ก็ รสชาติ จัดขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่2อันแล้วนะ โอเค นึกออกแล้ว รู้จักขนมตูมตามปะ นั่นแหละ <laughs> เหมือนผงในตูมตามอ่ะ มันอยู่ในนี้อ่ะ มันก็เลยจะดูแบบว่า นัวๆเหมือนกินขนมนั่นแหละ อันนี้ดีนะ อันนี้ดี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 ชอบ อร่อย ไปดูตัวต่อไปกัน อันนี้คือสแกลลอปครีมซอสหม่าล่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อยากดูล้ำค่า กรอบมาก ต้องกินเครื่องทรงเขาไหมเนี่ย เอ้า ไม่ต้องกินดิ้น กินแต่สแกลลอปพอ ว่าอาจจะเป็นแค่เครื่องแต่งกายมาแปะไว้ปิดปกปิดนะ สแกลลอปอร่อย ซอสก็ ไม่ได้กลิ่นไม่กลิ่นหม่าล่าแบบรุนแรงอะไรนะ เผ็ดหน่อยๆ เค็มนิดๆ ตัวสแกลลอปเด้งดึงดึงเลย กระเพาะปลาเนื้อปูนะจ๊ะ อันเนี้ย มีไก่ชิ้นใหญ่ด้วย แต่บอกน้องเขาได้นะคะว่าจะใส่อะไรไม่ใส่อะไร กระเพาะปลาชิ้นโตไก่ชิ้นโต อันนี้คือถ้าใครต้องกินรสจัดอะไรก็เติมเอา นี่เราทำกลางๆไว้แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นแบบ จีนๆ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของเขานะคะ ขนมปังปิ้งไส้มันม่วง มันม่วงหวานๆใครชอบมันม่วงจัดไปนะคะเขาก็มีงาดำโรย ดูว่าเพื่อสุขภาพ โอเคค่ะมีความหวานหน่อยๆนะ ก็ดีขนมมีเผือกหิมะนะเหมือนมีหลายอย่างเลยอยากกินหลายอันเลยอยากกระยุงก็ยิ่งก็ยุ่งก็ยิ่งอย่างนี้อย่างหน่อยสนุกอะที่เนี่ย เป็ดปักกิ่งบ้างไหมเขาทำเป็นคำๆให้แล้วนะมีน้องมีน้ำมีอะไรอยู่ในนี้หมดแล้วซอสเซิร์ชเห็นทำกันมือระวิงเลย อร่อยเป็นปกติ อร่อยเป็นปกติเลย แป้งดี เป็ดกรอบ นั่นแหละ เดินไปหมดก็อยากกินก็ค่อยไปเอามาทีละเนี่ยเขาให้มา2 คำ ได้กินร้อนๆ แป้งก็เลยนุ่มๆโอเคอร่อย ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ของที่นะคะต้องมีกุ้งเผาแต่คนเห็นว่าคนที่กินที่กินกันเยอะๆเห็นเขากินกุ้งเผากันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ก็เอามาสักหน่อยนะคะ ที่นี่ต้องลองจิ้มซีฟู้ดสีเขียว กุ้งแน่นมาก เนื้อแน่น หวานกรอบ เข้าใจนะ ว่าทำไมโต๊ะอื่นถึงได้แบบว่ากุ้งกองเต็มโต๊ะเลย <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อร่อยอร่อยเลย หรือเป็ดย่างเขาบ้างนะ ชิ้นใหญ่ ชิ้นหนา หอม นุ่ม น้ำก็โอเคค่ะ หวานเค็มโอเคมีกลิ่นของความเป็นเป็ดย่างนี่แหละ ดูหมูกรอบเขาบ้างนะคะ น่าจะกรอบมาก กรอบ ตัวหมูกรอบมีรสมีชาตินะมีความเค็ม หน่อยนึง เพราะนั้น ราดกับซอสหวาน จะเข้ากันมาก กรอบกรอบสะใจมากเลยกรอบเป็นกรอบที่กลวงๆนะไม่ได้กรอบแบบแน่นๆเหนียวๆนะเป็นกรอบที่กลวงอ่ะ ยึบกรอบเลยอ่ะกรอบกรอบกรอบเนี้ย แล้วมันไม่เหนียวนะ อร่อยกว่า ว้ายไม่เอานะเดี๋ยวไปโจมตีคนอื่นเขาเอาว่าอร่อยมากๆนะเข้มข้นนะตากล้องว่าไง เพิ่มไหมเพิ่มไหมหยิบเพิ่มมานี่นั่งโต๊ะใกล้ <laughs> ใกล้หมูกรอบด้วยดิ <laughs> นั่งใกล้กันเลย ไม่ต้องเดินไกลใกล้ติ่มซำใกล้หมูกรอบหมูแดงใกล้มากใกล้กระเพาะปลา เพราะคราวที่แล้วแบบกินโซนข้างในใช่ป่ะแล้วรู้สึกว่าแบบคนมันเยอะตรงเนี้ยคนมันน้อยดีเวลาพูดอะไรมันก็แบบว่าเต็มที่นะแต่ว่ามันก็จะไกลนี่ติ่มซำที่เป็นตัวไฮไลท์ของเขาอะแต่ไม่เป็นไรเดินได้นิดหน่อย ดูหมูแดงกันไม่แดงนะสีออกแดงดำนิดนึง ไม่น่าเชื่อ ตอนแรกนึกว่า หมูแดงเนี่ยจะแบบว่าแข็งแข็ง นุ่ม แต่มีกลิ่นที่ แนวฮ่องกงอ่ะ ไม่ใช่กลิ่นหมูแดงที่เป็นอยู่ในก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวอย่างนั้นไม่ใช่กลิ่นอย่างนั้นอ่ะจะเป็นกลิ่นแบบสไตล์ฮ่องกง อร่อยดีอร่อยดีนุ่มดี ใกล้แค่นี้เองอ่ะ <laughs> ฟึบอะไรล่ะ ลูกชิ้นเหรอโสพลอย่างเงี้ยเหรอลูกชิ้นกุ้งอย่างเงี้ยเหรอ ที่นี่นี่ อะไรอะไรก็กุ้งอะไรก็อะไรก็กุ้งกุ้งเป็นตัวตัวอยู่ในลูกชิ้นอีกแล้ว นี่ซอสอะไรเนี่ย ซอสมีความ คล้ายๆแจ่วแต่ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วอย่างนั้นอ่ะเปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดๆก็ดีเนาะก็กุ้งเลย กุ้งเป็นตัวตัวกรุบกรับกรุบกรับอยู่เลยเนี่ย ลองอาหารจานร้อนของเขามั่งอันนี้เป็นปลานะคะเหมือนจะปลาผัดขึ้นช่ายประมาณเนี้ย เค็มนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นปลาดอลลี่ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเค็มนิดนึง เอาผักมาผักอะไรเนี่ย การบะลึมทึม แต่ผัดผักเขาไม่ห่อเอ้ยไม่เค็ม แบบ ผักกรอบมาก อันนี้เป็นข้าวนะ ก็รสชาติกลางๆข้าวเรียงเม็ดดีนะ ไม่แฉะไม่แห้งออกแนว เรียงตัวดีร่วนดี ก็ดี ที่นี่นะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ขวัญว่าคุ้มมากนะเพราะว่าติ่มซำเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยก็จะแบบ 300-400 อะไรเงี้ยก็จะมีแต่ติ่มซำใช่ไหมแต่อันเนี้ย โรงแรมใจกลางสยามนะคะ ก็ 599 บวกบวกไม่ใช่มีติ่มซำอย่างเดียว มีเป็ดปักกิ่งด้วย มีซีฟู้ดด้วย มีอาหารนานาชาติด้วยนะคะมันก็เลยคิดว่าที่เนี่ยคุ้มมากนะคะ เหมาะมากๆมื้อกลางวันนะเสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นมื้อเย็นก็มีแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะ ยังไงก็มาลองดูกันค่ะ กับ NovotelSiamSquare ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย